สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง อ่า ช่วงแตกกอเนี่ยค่ะ ช่วงแตกกอของอ่าลำต้นกระท่อม จริงๆแล้วต้นเขาหักกันเลยค่ะ ต้นเขาหักแล้วเนาะแต่ว่า นกปัดเสียดายเสียดายข้างบนค่ะต้นไม้มันล้มทับเนาะ บัดนี้นกก็เลยตึงตึงไว้ก่อน บัดนี้นอนอเขาก็แตกตามนี่เลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แตก แตกเลยคล้ายๆก็ อันนี้ อันนี้การวินิจฉัยของหนูนะคะคล้ายๆก็ แบบ ถ้าสมมุติว่าเขาตัดอะเขาเขาเขาตัดหม้องนี้นะคะเนี่ย หม้องนี้มันก็สิ แตกตาออกมา มันก็สิเฮ็ดหน่อเฮ็ดแหนงเฮ็ดหยังออกมา เพราะว่า มันก็สิเฮ็ดให้ต้นมันบ่ตายอะ อันนี้นกคิดว่าจั่งซี้เด้อค่ะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเก็บหญ้าโคนก่อน นี่ค่ะ มันก็สิแตกลงหมด พอดีพายุอยู่บ้านนกมันมาเด้อค่ะบัดนี้ต้นไม้มันล้มทับ นี่ค่ะ แต่ว่าก็มัดไปอยู่ นี่ค่ะผู้ซอยผู้ซอยเพิ่นเอาไอ้นั่นมามัดไปให้เด้อค่ะ นกละเสียดาย เสียดายต้นอยู่ยอดยอดข้างบนเขาเด้อค่ะ ยอดข้างบนเขา เนี่ยค่ะ นกก็เลยบ่ทันได้ตัดเนาะเนี่ยกินี่ก็เสียดายนี่ก็เสียดายลำต้นก็เสียดายบ่เป็นหยังหรอก เพราะว่ามันก็โอเคละ นี่มันผสาน ตรงนี้มันแตกแตกออกมาหุ้มใหม่ละค่ะนี่นี่เนื้อเนื้อเยื่อของเขาเนี่ยค่ะ เนื้อเยื่อของเขาออกมาหุ้มใหม่ละ ถือว่ารอด ตอนแรกนึกว่ามันบ่รอดแล้วเพราะว่ามันหักหักลงหมดเลยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็รีบรีบแตกแตกหน่อแตกแหนงออกหมดเลยค่ะนี่นี่เพราะว่าเขาตอนแรกเขานึกว่าแต่ต้นเขามันสิตาย มันบ่ตายเลยค่ะบัดนี้นกก็เลยจับ ไม้มาดาม มัดไม้ตอนแรกว่าสิ ดามตรงช่วงเนี่ยค่ะ หมายถึงว่า สิเอาเทปมาพันค่ะบัดนี้นกก็เลยว่าเออบ่พัน ปล่อยให้เขาหุ้มเอง เนี่ยค่ะ แตกยอด สิให้แตกแต่โคนเลยนี่ ฝนพายุอยู่บ้านนกมันหลายนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ มารวยทำไรลูก <laughs> เดี๋ยว กินสมุนไพร <laughs> กินล้างคอเหรอ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ยค่ะลำต้นของเขา โอเคค่ะ ยังรอด นี่ค่ะ การแตกตอแตกหนอไหม นี่ค่ะ